สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้พบกับเรามามาแล้วอสังหาริมทรัพย์ที่สวยทำเลทอง วันนี้พบกับผมทนายแชมป์เป็นผู้ดำเนินรายการ นะครับวันนี้เราจะพามาดูกับที่ดินสวยทำเลทองบ้านหนองขอนตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเนื้อที่แปดสิบเอ็ดตารางวานะครับที่สวย นะครับยาวมาใจกลางหมู่บ้านติดโรงเรียนนะครับโรงเรียนเป็นแหล่งชุมชนขนาดใหญ่เหมาะกับการค้าขายสร้างบ้านหรือเอาที่เป็นหลักประกันในการกู้สินเชื่อจากธนาคารต่างๆนะครับลองชื่นชมที่สวยนะครับ อ่าจะมาพบกับเราป้ายอ่าสามารถหากท่านใดสนใจ ติดต่อได้ที่เบอร์ทนายแชมป์หรือทนายรัชชานนท์ได้นะครับผม อ่า เราจะดูเข้าไปด้านในนะครับ ถมที่ดินเรียบร้อย พร้อมปลูกบ้านสร้างบ้านหรือค้าขาย มีการล้อมรั้วขอบชิดแสดงอาณาเขตชัดเจนนะครับผม หากท่านใดสนใจก็สามารถ inbox เข้ามาหรือโทรศัพท์ติดต่อเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า ห้า แปด แปด เจ็ด เจ็ด ห้า เก้า เก้า นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ